มาต่อครับผม เบิ่งผู้บ่าวเพิ่นสิหว่านแห บ่าวโอ๊ตลูกเมียไม่มีครับผม ยังโสดครับผมเนาะโสดมาโอ้หลายปีแล้วครับผมเด้อแต่เพิ่นเรียนจบมาก็ได้ โอ้หว่านแหเป็นบ่เนาะ โอ้ บุ้ย <laughs> เอามัดจุ่มไว้นังอะนะโอ้แหดีๆเพิ่นว่ามัดไว้ครับ
ดีดึงดึงดึง
โอ้ ไปรุ่นครับผมรุ่นรุ่นรุ่นเป็นไงนะเบา มันก็ปวดหลังปวดเอวแล้วโอ้ยพ่อว่า อันเนี้ยอือหือ ใส่ โอ้
บาทแรก
บาทแรกแหกมานะครับผม ลงมองแล้วก็ลองเบิง อันนี้ปลายังก่อเจ้าวะ
ปลาขี้ลามปลา
ปลาขี้ราม เอาเก็บเล็กผสมหน่อย
มันถึกหม่องมัน
อืม ไป สารวัน เอาลงครับผม บ่ญาติยังญาติเนี่ยเดี๋ยวอยู่ในน้ำ ใช่ล่ะลงไหนนี่
จังหวะ
หาบ่พอได้ไหม
เลาะๆหั่นละ
<laughs>
ทางพี่ดู
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เออ
โอ้วานเลยลืมมอง มืออื่นยังมาเอาไปหยังนี่ แห่เจ็ดศอก มัดไว้อีกสามศอก คู่คืออยู่เลยตึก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  รุ่นครับผมมารุ่นน้ำกัน คือบ่เฮ้ย โอ้ห่างอยู่นี่ อืม บ่มีหยัง เออไปเมื่อ <laughs>
เดี๋ยวเบิ่งเซียนเพิ่นเนาะ
เอาวานไหม มาพี่ครับผมมาพี่ไปเนี่ย โอ้เล่นน้ำเราบ่เอาการทอดแหแบบบ่ใส่น้ำมันนะครับเด้อ
ผู้ใดผู้ไรมองให้โอ้สิบ่ไปติดมองบ่บัดนี้
เออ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 
<laughs> ไปแล้วเบิ่งครับมอง มองบ่ซิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหลเลยไหลเลย
โมเมนต์นั่นถือง่วงนั่นนะ
<laughs> ถือก็ได้ถีบแล้วละมอง บ่เป็นหยังครับเจ้าของมองว่า
เออ
ถิ่มรถ
วานได้สิแตกบ่เนี่ยสิได้มัดจุ่มไว้บ่ อุ้ยป่าบ่นี่ ก็กินเบิดและบ่
โอ้ มุดน้ำแล้ว เบิ่งพุ่น สระว่ายน้ำเพิ่นเนาะเฮามากวน
อืมถึงเวลาเพิ่นลงอาบน้ำทำความสะอาด
เรียบร้อยมองเจ้า
อืมโอ้มุดพร้อมบ่ล่ะ
<laughs>
อืม นี่ยังล่ะ ดังตึกเลย
เบิ่งครับผุนแนวใดโอ้ย
โอ้
ต้มไปเปื่อย
มันมีป่า
ของเท่
บ่มีบ่มี
ฝ้าวไปปวดรถ <laughs>
ไรไหมล่ะมาไรไหม
นะครับแนวสีลงเนาะ
โอ้สิต่ำเลยฮะโอ้เรียบร้อยแล้วฮะ อืม
สวัสดีพุ่น
มุดไปเลยบาทนี่ โอ
น้องหมู
้
น้องหมูเด้ง
อ่ะมองคนจะนอกไปเนาะ
น้องหมูเด้งไปละ
เอาพี่พี่พี่ เอา
เพิ่นไล่ปลาให้ตัวหัน ต่ำซ้ำ
หยุดเอาหยุดหยุด โอ้ เด็ดอ่ะ โอ้ดึงไปแล้วนะบ้าเว้ยปล่อยปล่อยไปแล้ว
พุ่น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 สุด <laughs> เบื้องหลักมอง
ดึงลักไปแล้วดึงลักไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
อ๋อน้องมองไปแล้วนะบ้า
เรียบร้อยเบิ่ง
โอ้
<laughs> มองไหลไปแล้ว
ยำเราแห้งแล้วผม
<laughs> ของขาเพิ่นละ
ตามบ่ขาดเด้อ
อยากจะพันขาละ
อืม
เดือนหกแล้วทางพุ่น
คือบ่นี่
ฤดูแห่งรถแห่ฤดูแห่งหมอลำ วิธี ผู้บ่าวไทยบ้านครับ
โอ้แต่บ่มีหยังบัดนี้
นอกจากหากินบ่มานกะ บ่มีหยังครับ วันๆเอ้า กล้อง
ไม่มีปลา ถือว่าปลาครับเปล่า สองสามบาทแล้วบ่มีก็จะได้กลับแล้วบัดนี้ บ่ตึกบ่ตักนั่นเลย
อืมแสดงว่าจ่าฝูง ไปลงไปลงหนองแล้วต่อไป นี่
เอาไล่มองปลาซิวต่อครับผมบ้านแหสองสามบาทกับบ่คือครับผม เป็นจังไดนะบ่าว
อยู่จะปากของมึง
โอ้
มันหอมมาอดมันอยากห่างกลัวอยู่
บ่เอายกขึ้นมาดูฮะ เด้สะดะปาดโถ
อืม
งาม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  ว่าบ่มีก็พอได้แจวอยู่ครับผม
เอาบัดเดบัด
ยัง
นั่งปากนี่ใส่ปากนี่ปากนั่นแหละปากมัน
เอามันขาดบ่
มันหลุดบ่
ใช้มาเบิ่งเนาะบ่าวขึ้นมา ปาดโถ
ไปเบิ่งปากนึงก็ได้
ไป
มันหลุด
มา
เบิ่งปากนั่นก็
เอาโมเมนเบิดแล้วบ่
จังหวะ มา
นี่ครับผมแนวใด
ปากคนได้เนาะสามแม่นบ่
สาม
เฮ้ยต้องนั่งอีกปากนึงมันมีหลักอยู่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่หั่นเด้นะบ่าว เอาวะนะ มันขาดเรามัดบ่ได้ ปลาซิวอ่อนตอนนะผม อืม
อะไรมันขาด
บ่มันรุดเถอะนะรุดจากเอ็นมองอีกอันหนึง แม่นบ่หรือเอาขึ้นมาเบิดแล้ว
เบิดอยู่นะ
เอา
มันก็หลุดข่าวไปนำกัน
โอ้รุดข่าวไปนำกันนะบ่าวไปไปปลดเท่าไปเนี่ย จังไปเอ็ดยูเอ็ดกินน้ำกันนะผม อืมนี่แหละมองปลดได้ห่มครับผม บ่มันอยู่น้ำกันนี่แหละ จะดึงมาเบิดแล้วจะดึงมาเบิดแล้ว แมนครับแมนแมน โอ้บ่ได้ตามเป้าครับผม หาปลาซิวกับบ่มาน แหกับบ่มาน เป็นน้ำบ่ได้อันใส่น้ำมันบ่เหรอ ปกติทอดก็ต้องใส่น้ำมันนะผม เด้ ให้ผู้บ่าวเพิ่นปลดบัดนี้
เหตุที่กับบ่มีผลงานเนาะ
ส่วนหลายก็เป็นปลาซิวครับผมเพราะว่าเป็นมองปลาซิวตะข่าย หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า หลายขนาดครับผมอยู่ในนี่
บ่มีปลา
ปลดจังได๋ล่ะ สั้นได้บ่ เรามองปลาซิวนี่คือสั้นดูสั้นมันดู ปลาบ่หลายครับผมบ่ได้ขอน เพราะสามันกว้างเนาะมันก็เลยไปกว้าง
บ่ออก
อืมบ่ออก มีอยู่มันก็พอได้ทำนี่ล่ะน้ำมันหลาย บ่คือครับผม วาดไว้กับว่าสิได้หลาย ซ้ำเห็นนี่แหละครับนี่ ปลาซิว แต่พอได้ออมอยู่ครับผม นี่แหละครับผมผลงาน พอได้อยู่ได้กิน
ขาด
อืม เป็นปลากระเดิดเนาะ ปลากุ้งไหม
อืม
เอายำไหมนะเบ้า
เออ เออ กุ้ง
ยำให้เพื่อนเบิ่งก่อนนะเอา
เฮ้ยโบราณก่อน
บ่ ใช้เบิ่งกุ้งปลาตัว
อืมเออเออ
เพิ่นหิวข้าวครับผมนะเบ้าหิวข้าวเอายำ โทนน่ะโอ
อื้ ม
หวานจ้วงจ้วง
อืม หวานเลยดิ
<laughs> อ่า
กุ้งนองเนาะ
กุ้งหนองกินข้าหนองเลย
น้ำคุณคุณเนี่ยกุ้งใส่อยู่เลย
อืม
อืมหวานหวาน
หวานเนาะมันตัวใหญ่เอาครับผม
อืม ปลาแห่ก็คือเนาะ
เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี มาลงทุ่งครับผม
เป็นแต่ปลา
ว่างๆมานี่ก็มานี่ครับผมสถานที่ปลาเยอะอยู่ครับผมแต่ว่า
มัน
ฝีมือบ่ถึง อ่ะโอเคครับผมลาเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ